อ่าใช
เจ้าบ่าวด้วยไหม
่
เจ้าบ่าวด้วยไหม
นิ่งๆอ่ะเจ้าบ่าวนิ่งๆเลยนะ
เออ
ครับ
ไม่ไม่ต้องเชิดนะเจ้าบ่าวนะครับหนึ่งสองครับอีกรูปครับหนึ่งสองใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็น
ทุกคนแอบมองทุกคนแอบมอง
มองอ่า
ทุกคนแอบมอง
อ่าแอบมองเงี้ยครับทำทำมือแบบอ่า
ถ้ามองถ้าถ้าเหมือนมองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยเอ้ยครับโอ้เป้ยังไม่ได้สั่งเลยหอมหอมเยอะจังยังไม่ได้สั่งเลย
จะไปถ่ายรูปครับ
ขอขอได้ไหมคะ
<laughs>
เอาใหม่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 
เอาใหม่ครับอีกครับอีกลูกอีกลูก
เพชรจงเพชร จงเพชร
อ่า
จงเพชรค่ะ
เอาเลยครับรอลุ้นกันเลยเพื่อนๆรอลุ้นแบบอ่า ย่อเข่าบ้างอะไรบ้างครับอ่าจะได้สวยงามครับผมอ่าดีครับดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจุ่มพิษไงจุ่มพิษไง อ่า ครับผมอ่าเพื่อนๆ ครับ ครับครับ อ่าไม้บ้างไม้หอมแก้มเป้บ้าง เป้ก็อ่าเออ อืมใช่ใช่ใช่
พี่ไม้โอบครับด้านหลังอ่าอย่างนั้นนะครับใช่แล้วก็
เออใช่โอเคโอเค
ด้านหลังด้านหลัง
สองคนโอบ
สองคนโอ้โห
ไม่
ย่อเพื่อน
เพื่อนไปไม่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเพื่อนย่อตัวเหมือนเดิมแต่หันหน้ามามองกล้องแล้วก็อ่าครับผมใช่ใช่ครับผมหนึ่งสองครับสวยงามหนึ่งสองอีกลูกครับ
เริ่มนะครับ
โอ้ขอ เออนะเอ๊ะโอ้ ดีใจใช่ไหม โอเคครับอ่าพร้อมครับหนึ่งสองครับอีกลูกครับหนึ่งสองครับอีกลูกหนึ่ง
เดี๋ยวทำอย่างเงี้ยของแม่เขายัง
โอเคพร้อมครับหนึ่งสองครับผมหนึ่งสองครับอีกลูกหนึ่งหนึ่งสองอีกลูกครับ
อ่าลูกสุดท้ายดาวกระจายลูกสุดท้ายดาวกระจาย
ครับ แล้วก็จะ
ทำยังไงเรา
ครับแล้วก็จะ
นับสามแล้วดาวกระจายเลยนะ
อ่าครับผม
ลูกสุดท้ายหนึ่งสองสามดาวกระจาย
เนี่ยดาวกระจายเนี่ยน้ำหมากกระจาย
ได้ได้ข้างนอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกดีกว่า
ไม่อย่างนี้
ต่อรองราคากันเองเอาไปก่อนนะ
นายเอกเจ้าใช่ไหม เอา ขู่แล้วเนี่ย ขู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเรามีเกงในเจ้าบ่าวเฮ้ย
อันที่ดักแล้วน่ะ
จ่ายไปเลยสองพันแปดจะได้กลับบ้าน
หมดตูด
พี่การ
กัดฟันจ่ายไปเลยไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว
ยิ้มไปเลย
ผมด้วยใช่ไหมผมด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า อ่า
ไม่รู้มันจะรองเท้าไม่มีใส่ไม่ได้เนี่ย
รวมกันค่ะรวมกันเดี๋ยวเดี๋ยวมีส่วนแบ่งค่ะเดี๋ยวมีส่วนแบ่งรวมกันค่ะรวมกันค่ะ
เป็นสภาพหลายคนแข่งกันไม่ได้
เอานี่
อันนี้ทีมเพื่อนเจ้าสาว
บอกนี่ช่างกล้องไม่ได้ลงทุนเลยพกเราไป
ฉกไปเลย
เออ
สองพันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคซื้อใหม่ทั้งหมดที่พัน
เอาโหดจริงเนี่ย
คำคำนวณแล้ว
เพื่อนเจ้าสาวขอเสียงค่ะ
อุ้ยมันคืออะไรเนี่ยมันเหลือสามซองพอดีเลย
โอ้ ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อย่าเพิ่งไหวอย่าเพิ่งไหว เปิดดูก่อนค่ะเปิดก่อน แม่คะ
เดี๋ยวมันติด ต่อเราเถอะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไอ้ไม้ต้องใจ
ทางนี้ทั้งตัวผมมีมีอยู่แค่นี้แหละครับ
ไม่ได้ค่ะมันมาเป็นแพ็กเกจ
ก็บอกแล้วเนี่ยมันขู่แล้วมันไม่มีกระเป๋าตังค์ติดตัว
ไอ้ร้องไห้ตรงนี้แหละเออ
ตัวช่วยไหมคะตัวช่วยไหมคะ
ตัวช่วยบอก นั่นแหละเพิ่งเดินกลับไปเมื่อกี้ตัว
มาหนูว่าไม่ใช่ตัวช่วยนะ
ตัวช่วยใช่ไหม ลุงครับลุง
เขาเป็นคนบอก
ตัวช่วยตัวช่วยลุง
คนแก่อิจฉา
เองทำอะไรไว้นะงานเองนะงานเองนะ
ตอนนี้ขู่ก่อนเลยใช่ไหม
ขู่ขู่ข้ามงานกันเลย
โอเคไหม
ต่อเราเถอะ
ให้เขาไปเถอะ สงสารรักเป้จริงไหม เก็บถุงเท้าไว้ค่ะดังแค่ไหน
รักจริงครับ ก็เท่าที่ได้ยินเนี่ยแหละครับ
ไม่ค่ะดังกว่านี้
รักเป้ครับ ครับ
ถุงเท้าหาย
ครับ
เอาจุกครับ
กลางไอ้ตั้งหาก
ใส่ให้ด้วย นะต่างหากได้ไหม
แยกชิ้น
ใส่ให้ด้วยนั่งค่ะนั่งค่ะ
ไม่เป็นไรจัดงานจัดงานจัดงาน
ไม่เป็นไร ครับ อ๋อ พี่เอกเขียนไว้แล้วใช่ไหมข้างในเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเพราะมันไม่เห็นด้านหลัง ไม่เพราะว่าอยากพาไปถ่ายตรงเนี้ยแสงมันสวย
เก้าโมงยี่สิบ
อ่างั้นถ่ายอ่ะรีบเร่งเร่งเลยเชิญครับเชิญครับเดี๋ยวเวลาไม่พอไม่ได้ถ่าย
อีกปาหนึ่งนะครับ โอเคครับ
ครับกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับผม อ่ายืนยืนท่านี้ก่อนก็ได้ครับอ่าพอยขานิดนึง เดี๋ยวขอวัดแสงแป๊บนึงครับ
ค้างไว้ค้างไว้
อ่ะพี่การลงเลยครับ
อ่ะ คราวนี้ขอ ของของกันเหมือนเดิมครับ แต่เดินมาข้างหน้า
คล้องคล้องไว้คล้องแขนไว้คล้องแขนไว้ครับ
เดินเดินประมาณสามเก้านะครับ อ่า
เอาเดินมาเอามองกล้องอ่ามองไปทางอื่นมองไปทางอื่น โอเค
ว่ามันจะล้มเลย
ขออีกช็อตหนึ่ง
ขออีกรอบหนึ่งครับ มองหน้าครับเอาจมูกชนกันเลย จมูกชนกันโอเคครับ สาวสาวมองหันมามองเฉยๆนะเฮ้ยเพื่อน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 หันมามองเพื่อนเพื่อนหันมามองโอเค เพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวพอติดกันเพื่อนเจ้าสาวกันได้ ปึ้งมาหัวไม่
อ่ะไปไปไปหันหลังก่อนหันหลังแล้วยกมือขึ้น love ๆนะยกมือสูงๆ love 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 อ้าว มองหน้าครับมองหน้ากัน โอเค เราทำเป็นหัวใจ โอเคครับ
เดี๋ยวรอแสงแป๊บนึง
อาจารย์กีนะ
เจ๊กุญแจรถมาอยู่ในชั้นนี้นะ
เอาไงก็วายให้เสร็จก่อน
ลองประตูดีแทง ผมเข้าไปนั่งก่อน
เปิดพัดลมไม่ได้นะจุดเทียนไม่ติด เปิดฝั่งนี้ได้
ทูบกี่ดอกกู โกทูบกี่ดอก
ฮะ
ทูบกี่ดอก
ดอกหนึ่ง
คนละดอก คนละดอกเนาะ
คนละดอก อันนี้เปิดไม่ได้
ตรงไหนอีกโก้ แค่นี้ใช่ไหม
มา เอาที่มาบอกมาไหว้ใครนะ
ว่าอาม่า เตียงไว้ไม่ได้ เข้าห้อง ก็ไม่เป็นไร
อ๋อ